อ่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ เบิดเปเลยเด้อขน่อยเด้อ อ่ะขณะนี้เวลานี้ปู่นาคกะได้มาอยู่ที่ วัดโพชัน สมฤดีอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโดยการที่ปู่นาคมาเล่นน้ำเจตูพี่น้องเจตูก็เลยพามาเบิงวัดสวยๆงามมาเบิงหลวงพ่อทันใจเนาะพี่น้องเนาะ ภายในบริเวณวัดสวยงามมากพี่น้อง ประตูซุ้มทางเข้าก็จะเป็นพญาช้างเผือก ครับพี่น้องสององค์อยู่ อ่านั่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะปูแดดฮ้อนหลายปู่นาคย่างไปบ่ได้พี่น้อง แดดฮ้อนหลายปู่นาคย่างไปบ่ได้อันนี้ให้พี่น้องเห็นอีกจักหน่อย เดี๋ยวปู่นาคสิย่างเข้าไปกราบทั้งเจ้าวาดกันนะพี่น้องเด้อ เอาวันนี้อีเฒ่าเดินทาง โอ้ยไก่พี่น้องจากโคราช อ่าแล้วก็ไปหาศาลแม่ฮันนี่ ออกจากศาลแม่ฮันนี่ <coughs> ปู่นาคก็มาที่มหาหลวงลุงแดงอยู่ที่ วัดคู่เมืองพี่น้อง วัดคู่เมือง จังหวัดยโสธรพี่น้อง วันนี้ก็เลยมาหาเจตูอยู่เสลภูมิ ออกจากเสลภูมิมาอาสามารถพี่น้องมาวัดโพชันเด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคก็มีโอกาสมากเจตูพามาพี่น้องอีปอกหน่อยเพิ่นรถอีปอกหน่อยเพิ่น คู่บารมีเพิ่น อันนี้คือที่แม่นพ่อปู่ชีวโกมารพัฒน์ พี่น้อง เข้ามาแล้วจากจะลืมเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งกำลังแรงแชร์แรงใจ ด้วยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้อง เฮงๆมันๆมวนๆน้ำกันพี่น้อง มากราบสักการะ บูชาอันนี้ภายในบริเวณวัดของ วัดโพชันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าใหญ่กว้างมากพี่น้อง ทุ่มทุนสร้างไม่ใช่น้อยพี่น้อง ของท่านหลังนี่ก็สิแม่น อ่าองค์ปู่พญานาคของเฮาเนาะพี่น้องเนาะแดดฮ้อนหลายปู่นาคว่าไป ไปทางหลายอันนี้อันนี้รถเจ้าวาดเพิ่นบ่นี่เกียรติ
เจ้าวาดเพิ่นก็
โอ้
เพิ่นเขาไปพักตัวใดบุ
โอ
มันเราอยู่บ่บุ
้ สวัสดีเจตู
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ตัวปู่นาคมาไก่ข้างแน่เนาะเจ้าเนาะ
โอ้ก็อยากให้มาเอารางวัลที่หนึ่งให้พี่น้อง เอฟซี
โอ้ยใกล้ๆหนึ่งพนวาตัวพอ
เพิ่น เพิ่นวางสิเด้ปู่
วางไหน
ถ้าสิขอนี่คือคันสิขอเลขกันใหญ่นี่ก็คือผู้หนึ่งขอสามตัวผู้หนึ่งขอสองตัว
อืม
เพิ่นว่าผู้หนึ่งขอได้ขอได้ขอเดียว
ขอได้ขอเดียว
จ้ะ
ปู่ก็สิขอเจ้าของถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเท่าแล้วมันก็สิแล้วง่าย
เอาว่าสั่นสิได้สามตัวตีสิขอเอาแกงขอสามตัวเพิ่น
โอ้เอาเขาเอาสามตัว
แม่นให้ปู่แต่จกให้
ไปซื้อลอตเตอรี่เอาเนาะอืมอืมอืม
แม่นให้ปู่จกให้
เอาอยู่นี่เพิ่นให้จับไหอะบ่จับล่วงเขา
ล่วงให้ได้สุคน
โอ้ได้สุคน
ว่าแท้ผู้ใดเป็นครูบาอาจารย์ระดับใหญ่ๆนี่มาเขาเจ้ามาได้ได้ตลอดบ่มีพลาด
อืม โอ้สาธุสาธุไปนี่ก็ได้ปุ๊บคันมันเห็นขายลอตเตอรี่ทางปู่นาคซื้อโลดเด้
ซื้อเลยเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะให้
<coughs>
เพิ่นจะให้เพิ่นจะให้ทุกคนที่มาครั้งแรกแล้วก็ให้ขอขอเดียวพร้อม
อื
ให้ขอขอเดียวขอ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 เนี้ยขอหยังก็ได้แต่ว่าให้ขอขอเดียว
ม ขอขอเดียว
จ้าคันปูปูขอปูขอขอหนึ่งคือ
ว่า ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวเท่านั้นแล้ว
นั่นละปูขอสามตัวให้แม่ครู่ขอสองตัว
อื
ลาง
ม
แล้วจังให้น้องยูเมะนี่ขอห้าน้อยหรือขอเล่าให้พี่น้องเพิ่น
ขอเล่าตัวมันนี่เลขเล่าต่อบ่แม่นบ่
แมนจังให้ยูเมะจับเล่า
ขณะที่ปูไทยทำอยู่นี่นะพี่น้องเป็นวันพุธนะพี่น้องเป็นวันพุธ
มื้อนี้เล่ามื้อนี้บ่เห็น
อ่ามื้อนี้เล่ามื้อนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปพักผ่อนนี่เนาะ
สงสัยอัน สงสัยเพิ่นพักผ่อนเพราะว่าเพิ่นก็งานเพิ่นก็หนักแต่เพิ่นเดินสายดี
อืม อืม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 
บ่เห็นไผจักคนเอาโลด
อืมอืมไป
แต่ว่าเฮาก็ขึ้นไปได้คือเก่า
เออแม่นแล้วไป
เดี๋ยวถามแม่ครู่ก่อน
โอ้ถามแม่แม่ครู่ไปแสงไหนล่ะ
แม่ครู่พาน้องยูเมะไป
พาน้องยี่แม่ไปเข้าห้องน้ำ
ปูพาเพิ่นย่างเบิ่งก่อนก็ได้ฟังทางพุ่นจะเป็นพญานาค
เออเออ อืมเอาพี่น้องป้องไปมา วันนี้ปู่นาคหลังจากสัมภาษณ์ เจตูผู้เป็นเจ้าของพื้นที่ผู้เพิ่นมาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ่รู้ <coughs> อันนี้เด้อพี่น้องเด้อภายในบริเวณวัดพี่น้อง ภายในบริเวณวัด อันนี้จะเป็นทางด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิเป็นทางด้านหลังมี อ่าปู่พญานาค แล้วพี่น้องจักเสียนนี่เจ็ดเสียน ครับ อ่าปู่พญานาคเข้าเจ็ดเสียนนี่อยู่ทางหลังโอ้สร้างงามหลายพี่น้อง ทุ่มทุนสร้างบ่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พระในหลังปู เออพระเนนี่พระในหลังปูทำใจแล้วพี่น้องนะ อันนี้ภายในบริเวณวัดทางด้านหลังเด้อพี่น้องปองไป ครับมาปูนาคยางอ้อมวัดให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ยงามหลายพี่น้อง <laughs> งามหลายงามหลายงามหลาย อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น เฮ็ดได้ท่านใดกราบสวัสดีครับหลวงพ่อครับผม <laughs> อนุญาตถ่ายทำเด้อพ่อเด้อ อ่ะเข้าไปเบิ่งทางด้านนี้จังหน่อยพี่น้อง เออเข้าไปเบิ่งทางพี่ดีกว่าที่จะพาไปเบิ่งประตูทางเข้าพี่น้อง พาไปเบิ่งประตูทางเข้า แดดฮ้อนในจังหน่อยผู้นาคขับรถมา ทั้งเมื่อยทั้ง โอ้ยสารพัดพี่น้อง ทั้งอย่างนอน ทั้งบ่ได้พักผ่อนแต่ว่าก็อดทนเอาเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อป้าเพื่อลุงเขานั่นละ <coughs> อ่าเลขสารแม่ฮันนี่พี่น้องป้องไปก็เห็นแล้วเนาะ มื้อนี้เกียรตูว่าผู้ใดขอหยังก็ได้ขอขอขอเดียว ผู้หน้าก็สิมาขอ อ่าเลขท้าย ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วฝากพี่ฝากน้อง ฝากป้าฝากลุงเขาพี่น้อง นี่ทางเขาด้านนี้ก็สิมีกิเลนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผู้นาคสิพายางผู้เบิ่งละข้างไงก็มี อ่าหอละข้างไงก็มีพี่น้อง ชมบรรยากาศภายในวัดก่อนนะพี่น้องเด้อ <coughs> โอ้อำเภอเสลภูมิอยู่พี่น้อง โอ้ยเจตูก็ได้ เจตูก็ยัง ยังว่าเป็นทางอื่นอีกอยู่ นี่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 พี่น้องเนาะ เนี่ย วัดป่าโพชันสมฤดี ตำบลนางามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ยังเสลภูมิอยู่พี่น้อง อ่ะเข้ามาทางใน เบิ่งทางนี้ก่อนปูนาคปูนาคเฮ็ดบ่โดนดอก ไปขอแล้วก็สิกลับเลยพี่น้อง เบิ่งแล้วว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตน เอียงก็บ่ได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะ หมวกก็บ่ได้ใส่ อันนี้ปางประจำวันอังคารวันเกิดปูนาคตัวนี้ ปูนาคก็เกิดวันอังคารเด้อปางสายญาติหรือปางปรินิพพานพี่น้อง อ่าก็จะลืมอนุโมทนาสาธุบุญน้ำนะพี่น้องเนาะ พระนี่งามหลายพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนผู้คนเขาเจ้ามีบุญญาบารมีสร้าง เฮ็ดจังไดเนาะ <coughs> วาสนาผู้นาคสิมี สร้างล้านถ้ำ ให้ใหญ่กาหนาบานหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมแบบนี้พี่น้อง ใหญ่กาหนาบานหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องป้องไปหลายๆ เดี๋ยวถ่ายรูปไปจังหน่อยก่อนพี่น้อง ถ่ายรูปไปน้ำ อืม อ่ะพาพี่น้องมาเบิ่งทางเขาพี่น้อง สร้างเอราวัณไง สร้างเอราวัณไงพี่น้อง อุ้ยแดดกระทั่งห่อนพี่น้อง พี่เด้อพี่น้องเด้อ สร้างเอราวัณไง ไงหลายจนผู้นาคทายบ่เบิด ห้อนหัวล้านแมบแมบแล้วพี่น้อง ห้อนหัวล้านแมบแมบละ อ่าทางเขา นี่อีกประตูหนึ่งพี่น้อง ขับรถมากกันทั้งเหนื่อยทั้งเพลีย กินกาแฟก็บอกกาแฟหนึ่งเอาไปเอากาแฟหนึ่งแย่แม่คู่ก็ได้ <laughs> ขากลับเดี๋ยวสิได้นำ ครับนี่คือประตูทางเขาคือกัน พี่น้องเนาะนี่ วัดป่าโพชัน สมฤดี อันนี้คือ รูปภาพของอีพอ หลวงพ่อทำใจเด้อพี่น้องเด้อ
บ่อันนี้อันนี้ปู อันปูใหญ่ ปูใหญ่สมปรารถนาที่
โอ้อันนี้ปู่ใหญ่สมปรารถนาบ่
จ้าพออันปูท่านใจนั่นอีกองค์หนึ่ง
โอ้ตีอยู่ไสละบัดเนี่ย โอ้อยู่ทางในตี <coughs> อืมอันนี้คือทางเขาพี่น้อง อ่าสิมีองค์ปู่ศิวลี อยู่ทางสองทาง
ปรารถนานี่ผู้ใดมาขอหยังสิสมปรารถนาทุกคน
แม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ให้ปู่นาคสมปรารถนาเขาจะได้เป็นเงินสร้างลานถ้ำ
อันที่ที่ได้เฮ็ดได้สร้างอยู่เดี๋ยวนี้มีแต่เพิ่นมาขอเด้เหรอเพิ่น
แม่นบ่แม่นบ่เจตู
จระเข้จังสี่ก็มีเป็นเจ้าของหมดเป็นเจ้าของหมดสุสุอย่างนี่นี่
อืม อืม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 
คือเพิ่นมาขอปู่ใหญ่สมปรารถนาขอแล้วแล้วก็สิได้สมปรารถนาหรอก
อืม โอสาธุ
เพิ่นจะพากันมาแก้บนมาหยัง
อืมอืมอืม
แต่ว่ามื้อนี้น่ะ เจ้ตู่ว่าอยากพาปู่นาคมาขออันสามโตน้ำปู่ทันใจ
อืม เอามามามาอันนี้ที่เป็นทางขึ้นทางขึ้นธรรมทางขึ้นสั้นสอง
เทพทันใจ ทางนี้หรือ ทางนี้ปู่เข้าไปทางนี้ก่อน
ไปทางนี้ไปไป
บัดลงจังลงทางนั้น
อืมบัดลงจากลงทางนั้นมาเกตูวะ เกือบได้เข้าไว้นี่บ่
เกือบถอดไว้นี่แล้วปู่
อืม ไอ้คือทางเขาทำนะพี่น้องนะขึ้นไปสั้นบนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ถอดรองเท้าไว้ฮะ นำปูนาคมา
สาย สายบุญพระเจ้าได้มีตั้งแต่อยู่ทางไกลทางกรุงเทพทางต่างประเทศ
แน่นบ่ ว่าปูนาคอายุไก่เติบอยู่ดิ
ข้าเจ้าได้เหรอข้าเจ้าก็มาเฮ็ดมาสั่ง
อีพ่อเอ้ยให้ลูกไต่เต้าได้เลยเด้อ ได้มาซอยสั่งซอยแปลง ลูกหลานก็กำลังก่อกำลังสั่งคือกันอยู่
อยากถือรางวัลที่หนึ่งอยู่เด้อปู่เอ้ยให้ถือได้รางวัลแน่ท่านใจแน่
อืม
ปู่เทพท่านใจอยู่นี่ล่ะแต่ว่าเฮาขึ้นไปหาปู่แล้วก่อนบ่
อืมขึ้นไปแท่งปูนก่อนก็ได้ไหวผู้ใหญ่สักก่อน
แม่นเพราะว่ามันได้มาแล้วเฮาต้อง
ได้มาแล้ว
ขึ้นไปหาปู่
หาเขามาพี่น้องเขาทำ
ใหญ่ เขาทำเด้อพี่น้องอยากมืดแน่
<laughs>
เพราะว่ามันบ่ได้เปิดไฟก่อนเพิ่นจะได้เปิดแต่งามๆเดี๋ยวลงไปเทละสั่นเทละสั่นแล้วจังค่อยลงไปจังค่อยไป
อืม ปูนากบตาบดีพี่น้องค่อยๆค้ำทางเอา <laughs> โอ้ ระวังนะอยู่เมะ <coughs> เออ ผู้เฒ่าปากเฝ้าละพี่น้อง คอยได้ลูกเด้อ <laughs> ฮะโอ้ดีอยู่พี่น้องคนมีโฮมให้น้ำ คนมีโฮมให้พร้อมพี่น้อง
โอ้ร้อนมากเลยวันนี้
โอ้ห่อนตีน
ห่อนตีนห่อนตีน
ถือไปน้ำแดงนี่ โอ้ห่อนหลายพี่น้อง ห่อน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 พี่น้องห่อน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  ห่อนหลายห่อนหลาย
แล้วมาขอปูนี่แหล้ว
บ่
คือปูเพิ่นนั่นปูใหญ่นี่เพิ่นไปเข้าฝันพระอาจารย์
อืม
เจ้าอาวาสว่า
โอ้แดดห่อนตีนระวังระวัง
ปีนี้ละพ่อสิได้ห่มผ้าว่าซั่นว่าคันเอาร้อยแลกล้าน
อืม อืม
ถ้าได้ร้อยแลกล้านแล้วจังมาห่มผ้าให้พ่อเด้อคันบ่ได้ร้อยแลกล้านคือบ่ต้องห่มเพิ่นว่า
อืม
ต้องให้มีคนได้เงินล้านเพิ่นจังสิห่มเพิ่นว่า
สาธุสิแม่นผู้ขานี่เด้อติ
อืม
จังว่าอั่นเพิ่นมาแจ้ความฝันมื้อแรกเกตูจับได้เก้าศูนย์เจ็ดแตกสามตัว
นั่น
หังบ่มีผู้ซื้อ
โอ้มันเป็นสลา
<laughs> บัดนี้ก็
เออปู่เอ้ย
มาอั่นผู้ใดมาขอก็ได้กันหมด
อื
ก็เลยว่าอั่นให้ปู่นาคมาจับให้ลองเบิ่งแหน่ฮะเทีย
ม
ได้อั่นบวงสรวงใหม่นะ
อืมอืมบวงสรวงอย่าลืมโบนาคเด้อ
ก็สิบ่ลืมตัวเพราะว่าพระเว้ากับพระอาจารย์แล้วว่าสิบวงสรวงใหม่
อืม
ปู่ใหญ่สมปรารถนา
อ่ะ อนุญาตบัตรค้ำเด้อลูกเต้าฮ้อนแดดน้ำพี่น้องขอเอาน้ำมือน้ำโมนี่ล่ะ อ่าตั้งน้ำโมสามจบนี่ล่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพี่น้องทั้งบ้านก็ว่าไปนำ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธนะมามิหังหลวงปู่ใหญ่สมปรารถนา มะอาอุนะโมพุทธยะนะมามิหังสาธุสาธุสาธุขอให้ผู้ขาสมปรารถนาเด้อคือสื่อปู่ใหญ่เด้อให้ผู้ขาได้กินได้สร้างได้ท่านได้แปลง ให้ได้ร่วมบุญร่วมกุศลในพระพุทธศาสนา เพราะว่าชาตินี้ชาติใดเด้อพี่น้องให้เห็นชาตินี้ละข้อสิได้สร้างกันชาติที่แล้วบ่รู้จักก็สิเกิดเป็นหยังบ่รู้จักขอให้ชาตินี้ซะก่อนเด้อพอเด้อสาธุ
สาธุ
เอาบัดนี้เฮาลงไปใส่ไปหาหลวงพ่อทันใจบ่
ไปหาพ่อทันใจแต่ว่าอั่นไปอั่นชั้นสามซะก่อนพ่อทันใจอยู่ชั้นสอง
อืม อืม โอ้ป้าป้าไปพี่น้องลงไป
อ่า
อ่ะสั้นสองก็เด้อพี่น้องเด้อ
ตรงมา
ฮะ มาต่อ
โอ้จะเป็นผู้เฮ็ดงานเนาะ
สั้นสามพี่น้องบัดนี้เย็นดีดี
โอ้ยเฮ็ดจังซี่เป็นหยัง
ชั้นสามนี่
ประตู
ชั้นสามนี่จะ
เฮ็ดจังซี่เป็น
จะมีพระจะ
นี่
หยังให้ปู่อยู่ร้านทำ
มีปู
อื
โอ้เพิ่นปิดตัวนี้แต่ว่าก็เปิดเปิดได้อยู่เปิดได้อยู่
ม เดี๋ยวมาเปิดทางหน้าพี่ตู้
จ้ะ เปิดทางหน้าก็ได้
อันนี้คือทางหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
งามค่ะพ่อแม่
เดี๋ยวลงไปงามคักงามเนี่ย บุญญาวาสนาคือสิบ่ฮอดพี่ดอก
แสดงว่ามื้อนี้ว่าท่านได้มีผู้มาบ่มีผู้เปิด
บ่
โอ้ยเตี้ยนี่แหละปู
เอาไหมแม่หอมถึงบ่
แม่ครู่สูงก็
นะ อ่ะ เอาผู้นาคสิเปิดเองเอา อ่ะเข้าไปน้ำกันพี่น้อง เอ้ยพอโอ้ยนี่
นี่แหละ
นี่คือองค์พระพุทธรูปแล้วพี่น้องเนาะ
นี่แหละ
พระพุทธรูปทรงเครื่องเพิ่นเอิ้นหลวงพ่ออย่างบุนี่เดี๋ยวมาก่อน <coughs> พระมหาจักรพรรดิพี่น้อง พระมหาจักรพรรดิเด้อพี่น้องเด้ออันนี้พระเก่าพระแก่ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น เอามาตั้งไว้คนกราบไหว้เนาะพี่น้องเนาะ อนุญาตบาทคำ อ่ะ อ่ะ ครับ บุญหลายค่อยบ่ฮอด
อันนี้เพิ่นเสียง อันนี้เพิ่นเสียงไทย
บุญหลายค่อยบ่ฮอดพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทนังวรังคันทังศิวลีจมหาเทลัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธสัมมาสังฆปูเช มิสา ธุ เออ คาถาพระมหาจักรพรรดิพี่น้อง องค์ปู่เพิ่น
นี่เพิ่นเสียงเพิ่นเสียงท้ายแม่ครู่
อืม
มือนั่นเห็นเลข ห้าศูนย์อยู่เสียนเพิ่นออกห้าน้อยเฉพาะกิจ
อืม บ่
ห้าน้อยแหลกเป่งเลย
เอาจับไว้ด้วยล่ะให้ปู่นาคลองไป
ไปเสี่ยงยกดู
ย่อพอบังดู
ย่าเบิ่งดูปู
บ่นั่นล่ะอธิษฐานในใจเอาบ่ให้ผู้ได้หูจักนั่นดอก
อธิษฐานโลดเป็นตาได้รางวัลที่หนึ่ง
อืม อืมอธิษฐานเอา โอ้
บ่ธรรมดา
ยกขึ้นบ่เนี่ยอ่ะ ยกเทื่อเดียวเท่านั้นพอละ ปู่นาคอธิษฐานว่า ถ้าปู่นาคมีบุญญาบารมีพาลูกพาหลานสร้างพระพุทธศาสนา สร้างพุทธศาสนาให้ใหญ่ก้านาบานให้ลูกเล่าหลานเต็มบ้านหลานเต็มเมืองให้เบาๆให้ยกขึ้นเด้อยกขึ้นนี่หลีพี่น้อง
อืมเบิ่นเลยบ่ปู
เบื่อเวินๆเลยถ่วมหัวเลย ไอ้กี้ปู่นาคถ่วมมันสิบ่ขึ้นดิ
หนัก
<laughs> มาลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ
หนักอีหลี
อืมมาลองเด้อพี่น้องแต่ว่าปู่นาคยกเบาขึ้นแสดงว่าอีพ่อเห็นความตั้งใจของลูกของหลานอยู่เอาสาธุพ่อเอ้ย
สาธุ
ให้ลูกให้หลานได้ สืบได้สร้างห้อยของอีพ่ออีเมีย ในพระพุทธศาสนาสืบต่อไปไปลงไปหาหลวงพ่อทันใจเฮา อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องไว้พี่น้องขันมาวัดโพชันสมฤดี
ร้อน
ป้าพัดลมมีก็บ่เปิด
เออ
พัดลมมีก็บ่เปิดหาพัดลม
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่ะไปพี่น้องลงไปหาหลวงพ่อทันใจเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
มือเพิ่นเปิดไฟไว้มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เปิด
ครับผ่านมาสัวสีฮอด อ่าหลวงพ่อทันใจก็สิมาพ่อพานอนเนาะพี่น้องเนาะ หรือพระพุทธรูปปางไสยาสน์หรือปางปรินิพพาน เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิด พี่น้อง
เอ้า ตกใจหมด
สาธุสาธุ
หลวงพี่ก็ได้ ว่าอยู่
นี่บ่
จ้านี่ล่ะปู่
อ้าวตอนนี้มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำกินอยู่ในตู้เย็นนั่นห้องชั้นสองนี่เด้อครับ
นั่นบอกกัน
จ้าจ้าจ้า
ครับตอนนี้ปู่นาคมาฮอดหลวงพ่อทันใจแล้วพี่น้อง อ่าหลวงพ่อทันใจนะพี่น้องเนาะเอาแม่ครู่มาจับมันนี้ให้นะ มาจับมันนี้ให้ ปู่นาคสิอธิษฐานฮะ
ปูปูปูสิเอาปูสิขอสามโตบ่
ขอสามตัวเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วค่อยสิคัก
เนาะ
เนาะจังสิได้มา
อืม
จังสิได้มาสร้างซอยเพิ่นเนาะปูเนาะ
บวงสรวงตัว
จะมาเอาไงคือว่า ถ้าแตกสามโตให้ได้มาบวงสรวงโลด
อืมเอาอนุญาต
เพราะว่าทางเจ้าอาวาสเพิ่นกัน เพิ่นก็อยากบวงสรวงใหม่อยู่
ทำบุญ ทำบุญนำหนึ่งล้านบาท
อันนี้นั่ง
หนึ่งล้านบาท
นั่งได้บ่นอน
ได้ได้ขึ้นสามล้านโอ้ได้ขึ้นหกล้าน
เอา เอาเด้อ เพิ่นว่าต้องเอาหน้าผากจ้ำดิ
แม่นปู
เพราะว่าปู่นาคเคยเอาหน้าผากจ้ำสิไปยืนน้ำพุก็ได้ไหมปู่เพิ่งปู่นาคเสียอธิษฐาน ขอพร ขอพรพ่อก่อนสิขอรางวัลที่หนึ่งเนาะขอรางวัลที่หนึ่งรถละ
ค่ะ
เอาวันนี้ปู่นาคอธิษฐานแล้วเด้อ อ่าสิล่วงให้เด้อพี่น้อง
โอ้พี่โอ้พี่
เอาไปข้างล่างไป เออ
มาลุ้นรางวัลที่หนึ่งไปน้ำกันพี่น้องเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ลุ้นรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เอาลูกเดียวลูกเดียวซะก่อน
คือว่า
อืม ลูกแรกได้เลขห้าได้พี่น้องเด้อ
ห้า ได้ห้าค่ะ
อ่าลูกแรกได้เลขห้าได้พี่น้องเด้อ
เลขห้าค่ะลูกที่แรก
เลขห้าเด้ออันนี้รางวัลที่หนึ่งดิ อ่าแล้วว่าเลขท้ายสามตัวของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะพี่น้องเนาะประกอบไปด้วยหลักสิบ หลักหน่วยหลักร้อยอันนี้คือหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
หลักร้อยจ้ะ
เลขห้าต่อไปหลักสิบเด้อพี่น้อง
ต่อไปหลักสิบ
ครับ อ่า ต่อไปหลักสิบพี่น้อง ได้แก่ เลขหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เลขหนึ่ง
อ่าเลขหนึ่งพี่น้องอันนี้คือเลขหนึ่งห้าหนึ่งแล้วต่อไปสิเป็นหลักหน่วยพี่น้อง ต่อไปจะเป็นหลักหน่วยนะพี่น้องอันนี้เลขหนึ่งนะพี่น้องเด้อเอาหลักหน่วยพี่น้อง อ่าตัวสุดท้ายตัวสำคัญพี่น้อง
ตัวเสลย
เลขศูนย์พี่น้อง
บู ห้า
ห้าหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ แม่
ห้าหนึ่งศูนย์นะพี่น้องเด้อ ได้ห้าหนึ่งศูนย์พี่น้อง เออคันอันนั้นก็เอ็มร้อยห้าสิบ
เออ
ศูนย์หนึ่งห้า ห้าหนึ่งศูนย์
กลับหน้ากลับหลังเอา
กลับหน้ากลับหลังสลับเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่ได้เห็นคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาเห็นคักแน่แล้วพอปู่นาคตั้งใจอธิษฐานว่าขอเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อืม
สามตัวบน
ค่ะ
งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคม
ค่ะ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกปู่นาคจับได้ห้าหนึ่งศูนย์พี่น้องเอาให้เฮงมันหมานเด้ออีพ่อเอ้ย
สาธุ
ให้ลูกหลานถือลอตเตอรี่
สาธ
สาธุ
รางวัล
ุ
สาธุ
ที่หนึ่งรถ ไปเขาสิได้สั่งสิมาบวงสรวงให้พ่อมาถือรางวัลที่หนึ่งเด้อคันถือหน่อยมันเฮ็ดบ่ได้อีพ่อ
เฮ็ดบ่ได้แล้ว
เฮ็ดบ่ได้ให้ลูกถือหลายๆแล้วเด้อพ่อเด้อ เอาสาธุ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 
ลอยแหลกลานเด้อปู่เด้อ
อืม เอาปู่นาคสิปิดคลิปแล้วพอมันยี่สิบนาทีมันห่อนของปู่เด้อ
เดี๋ยว
เอาหันหน้ามาหาปู่ที่เหรอ อ่าปู่นาคได้มาที่วัดสม วัดโพธิ์ชันสมฤดี อ่าอำเภอเสลภูมิจังหวัด ร้อยเอ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ปู่นาคอะ มาขอหลวงพ่อทันใจได้เลขห้าหนึ่งศูนย์ ไข่พี่น้องไม่โชคไม่ใช่ถูกหวยเลือทองลำรวยไปพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ปู่นาคบ่มีหยังฝากให้พี่น้องทุกๆอย่าง มันขึ้นอยู่น้ำบุญญาวาสนาธิการของเฮา ถ้าเฮาไปมือเปล่าเราก็ได้มือเปล่า อ่าไปใส่มาใส่เฮาต้องเฮ็ดบุญบอกบุญพี่บอกบุญน้องซะก่อนอ่าสำหรับคลิปนี้ปู่นาคะขอให้พี่น้องถูกหวยรวยเงินทองทำมาค้าขายร่ำร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุสาธุ
ุ